ทำเอาเหล่าแฟนคลับและเพื่อนๆแตกตื่นกันเป็นแถวค่ะหลังตลกชื่อดังบอลเชิญยิ้มได้ออกมาโพสต์ข้อความสุดเดือดถึงตลกรุ่นน้องคนหนึ่งที่มีพฤติกรรมเมากร่างทำท่าเหน็บของไว้ที่หลังแต่งานนี้บอกเลยว่ารุ่นพี่ไม่โอเคและมองว่าไม่ควรทำค่ะโดยระบุข้อความว่าครั้งนี้ครั้งที่2แล้วนะเคยให้อภัยเห็นว่าเมาแต่รอบนี้มันไม่ใช่ที่แสดงกิริยาแบบนี้ทำท่าเป็นเหน็บของไว้ที่หลังทำเพื่ออะไรและยังไม่รู้สึกผิดถ้ารู้ว่าตัวเองดื่มแล้วคุมตัวเองไม่ได้สันดานเสียไม่ควรนะครั้งที่แล้วก็มาขอโทษแต่ครั้งนี้ยังไม่รู้สึกผิดและสำนึกยังมีหน้ามาโพสต์ผมเห็นว่าคุณเป็นคนน่ารักนิสัยดีมากแต่ครั้งนี้ผมรู้สึกไม่โอเคที่ทำท่าเป็นเหน็บของที่หลังผมไม่รู้นะว่าจะมีหรือไม่มีแต่ไม่ควรทำไม่ได้อยากมีเรื่องกับใครผมพยายามเลี่ยงแล้วนะเครู้เรื่องไม่ได้อยากโพสต์นะและไม่อยากให้ค่าแต่มันไม่สำนึกผมรับไม่ได้กับการกระทำครั้งนี้ไปทำกับคนอื่นอย่าไปบอกใครว่าเป็นตลกนะหลังจากโพสต์ดังกล่าวถูกเผยแพร่ออกไปค่ะก็ได้มีบรรดาแฟนคลับและเพื่อนๆในวงการเข้ามาสอบถามเรื่องราวที่เกิดขึ้นกันเป็นจำนวนมากเลยล่ะค่ะ